ช่วงนี้คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าฝนตกหนักมากจริงๆในหลายๆพื้นที่นะคะน้องๆนักเรียนอ่าไม่รู้จะเล่นอะไรอะเนาะฝนก็ตกด้วยเบื่อทำไงดีเล่นสไลเดอร์ในร่องระบายน้ำหน้าโรงเรียนไปเลยสิคะสนุกสนานประหนึ่งว่ามีสวนน้ำจนไม้เรียวในมือคุณครูเนี่ยแทบจะสั่นเลยค่ะหลายๆคนเห็นแล้วก็อดนึกถึงตอนที่ตัวเองเป็นเด็กๆไม่ได้นะคะบอกว่าอุ๊ยฉันก็เคยเล่นแบบนี้มาเหมือนกันต้องบอกว่าเรื่องราวนี้ค่ะถูกแชร์ในโลกออนไลน์อย่างมากเลยนะคะเพราะว่ามีผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งชื่อว่าคุณตุงเตงเก้าแปดแปดหรือว่าคุณตุงเตงเนี่ยเขาออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่เห็นภาพบรรยากาศนักเรียนเนี่ยเล่นน้ำฝนหลังฝนตกโดยเปลี่ยนจากร่องระบายน้ำหน้าโรงเรียนให้กลายเป็นสวนน้ำมหาสนุกไปเลยสิคะในแบบฉบับของนักเรียนชนบทไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมคะอย่างที่เราเห็นเลยนะคะน้องๆเนี่ยเล่นเปียกเป็นเปียกชุดนักเรียนไปเลยสิคะไม่สนอะไรทั้งนั้นไม่สบายก็ไม่เป็นไรค่ะโดยในคลิปเนี่ยเหล่านักเรียนชั้นม.ต้นนะคะน้องเองก็เล่นน้ำอยู่ที่บริเวณร่องระบายน้ำหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งหลังจากเกิดฝนตกลงมาอย่างหนักค่ะทำให้มีน้ำเนี่ยไหลแรงเลยนะคะเด็กๆจึงฉวยโอกาสตรงนี้เลยค่ะขอถือโอกาสเล่นน้ำสักหน่อยเล่นน้ำก็อย่างสนุกสนานเลยค่ะประหนึ่งว่ามีสไลเดอร์ประหนึ่งว่ามีสวนน้ำอยู่หน้าโรงเรียนเล่นกันทั้งชุดนักเรียนเลยขณะเดียวกันค่ะหลังจากคลิปดังกล่าวเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปแน่นอนว่ามีชาวเน็ตจำนวนมากเข้าไปแสดงความคิดเห็นส่วนใหญ่ก็จะออกไปทางแซวขำๆนะคะว่าเนี่ยเห็นชุดนักเรียนแล้วไม้เรียวในมือคุณครูเนี่ยต้องสั่นแน่นอนเลยบางคนนะคะก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองก็เคยเล่นเหมือนกันนะวัยเด็กเนี่ยเห็นแล้วชอบมากๆเลยยิ่งฝนตกมากเท่าไหร่ยิ่งสนุกมากเท่านั้นค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยหลายๆพื้นที่ฝนตกก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะรวมถึงน้องๆนักเรียนเนี่ยคุณครูท่านไหนที่โอ๊ยต้องสังเกตน้องๆดีๆนะคะกลัวมันจะเป็นอันตรายค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวส์แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม